สวัสดีค่ะผมชื่อนาชนาค่ะวันนี้เราเล่นเกมซากุระ School Simulator ค่ะฮู้สุ่มนี้เราจะมาทำกระเป๋า เดินทางแบบยักษ์นั่นเองค่ะ จะไปน้ำไม่ต้องกันเลย ซึ่งมันจะยักษ์ได้นะเราต้องใส่เสื้อนี้ ขนาดเราอุ้มแมวแล้วเราอ่ะขยายตัวแมวยังตัวใหญ่เลย แมวก็ไม่เว้นหมาก็ไม่เว้นนะคะ เราต้องหาเสื้อก่อนเราซึ่งอ่านภาษาอังกฤษก็ไม่เป็นอยู่ นี่เจอแล้ว <coughs> ตัวเล็กลงปุ๊บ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 อ้าวทำไมขึ้นไม่ได้ เอิดเอิด เอิด โอเค เราไปทำกระเป๋าเดินทางกัน ทำกระเป๋าเดินทางยักษ์กัน ซึ่งกระเป๋าเดินทางมันต้องขับขี่ได้อะเราทำได้แค่นั้นแหละคนกระเป๋าเดินทางที่ลากๆกันปกติ ทำไม่เป็น บอกได้แค่นี้คน ถ้าคนอยากรู้วิธีทำก็จะมีช่อง หนึ่งที่เราสอนวิธีทำกระเป๋า เดินทาง ก็ปรับตามที่เราต้องการเลย โอเค โอ้ my god ปึ๊บไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง โอเคตรงแล้ว โอ้ค่อนข้างยาก ปึ๊บ โอ้ my god มันสูงเกิน โอ้ ชืบ โอ้จะรอดไหมนี่ โอ้โอ้โอ้ตายละตายละตายละ อืม เออ ให้ตูดมันนั่งแบบพอดี เราต้องการนั่งแบบพอดี อืม โอ้ เออ ตรงนั้นคิดว่าน่าจะได้แล้วแหละ เอ่อ อันนี้กระโปรงนะ อันมันคือกระโปรงนะทุกคน กระโปรงทะลุได้ เปลี่ยนสีกัน อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ สีนี้ ไม่เอาไม่เอา เออ พอได้พอได้พอได้ ไม่ เอ้ย เออ ได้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  ก็กระเป๋าเสร็จแล้ว ต้องยักษ์ โอ้ ทุกคน ยักษ์มากไปนะเราปรับองศาก่อนปรับองศาไม่ให้ไม่ทัน โอ้โห เออ โอ้ my god Oh no Oh no Oh my god ตอนนี้ต้องทำยังไง โอ้ เป็นไงอ่ะคนกระเป๋ายักษ์ มันไม่ work fail กระเป๋ายักษ์ fail แต่เครื่องยังไม่พัง เราก็จะไป ปรับตัวให้เป็นปกติก่อน ปรับตัวให้เป็นปกติก่อน โอ้ตายละ เออ โอ้ตายละ ทำไมมาอยู่ไกลกว่าเดิม แสดงว่า Oh my god โอเค กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว แต่ตูดก็จะไม่เท่าหน่อยนะทุกคนแป๊บนะปรับตูดก่อน ปรับตูดก่อน โอ้ my god ยิ่งใหญ่กว่าเดิม โอ้ เราต้องทำให้ตัวเราพอดี ตอนนี้เหมือนว่าจะ ตัวเราจะหล่น ดังนั้นเพิ่มนี้หน่อย โอเค จิ๋ว ไม่ได้ จิ๋วไม่ได้กระเป๋ายักษ์ กระเป๋าต้องยักษ์จริงนะคน โอ้ตอนนี้เราไม่เห็นอะไรเลย ตัวปกติ ตัวปกติดีกว่าทุกคน งั้นกระเป๋ายักษ์ ตามคำพูด โอ้โห ตอนนี้เราไม่เห็นอะไรเลย เราต้องปรับองศาก็ปรับองศาด้วย ไปป่วนคนกัน ตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกเยอะเลย ไม่เยอะหรอก 2 นาที ตอนนี้ก็จะไม่ค่อย เราก็จะเห็นหน้าชัดเจน
มันไม่อยู่อย่างนั้น
มันก็จะขับช้าหน่อย เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าตัวเราใหญ่เกิน เราจะไม่ทำใส่ตัวหลอดนะ ไม่งั้นเราจะ เฮ้ย จะผิดทันที ผิดแล้วโดนตำรวจเล่นงาน อุ้ย อันนี้ก็จะบอดเดียวเนาะ โอ้ตายแล้วโดนแล้วคนไป ไม่ สภาพโดนกระสุนตำรวจ โอ้ ไหนสิครับรออะไร ตอนนี้ไม่เป็น โอ้ อุ้ยโดนไม่หยุดเลย ตัวเราใหญ่เกิน ไปปรับก่อน ปรับก่อน ปรับก่อน เฮ้ย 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 เอ้ย เฮ้ย โดนตำรวจเล่นงานแล้วนึง ห้านั่งยังไม่ปราบเลย เฮ้ย ตายแล้วคน ตอนนี้กระเป๋ายักษ์ของเราล้มเหลว ไม่เป็นท่า ตอนนี้เราต้อง ควบคุมสถานการณ์ก่อน เราต้องไปที่ปลอดภัยก่อน ไปที่ปลอดภัยก่อน ปิดคลิปกันสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย โอ้ my god จะหนีไปไงนี่ ไปหาแกงซ่า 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 ให้ตำรวจไปหาแกงซ่า เราจะไป นี่ แล้วก็ต่อย ต่อยกัน ต่อยกัน เออ เออ เอาเลย เอาเลย ใส่ตำรวจ ใส่เลย เราจะไม่กลัว เราจะไม่หนี ไม่หนีแล้ว เออ ก็จังหวะนี้แหละ ถ้านั่ง ตายแล้ว ตายแล้ว สตุยก่อน บ๊ายบาย